ก็ยายอันนี้
ก็สิบ่แปดสิบแล้วบ่สั่น
เขาตอกแตก
เขาตอกแตกครับผมนี่
อืมเขาตอกแตกเดี๋ยวนี้เขาตาแม่แม่เฮ็ดไป
อืม อืมเฮ็ดไว้
เสียซาเออ
อืมนี่ครับโอ้หาเบิ่งยากเลยแม่อืม
ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่นงบ่
โอ้นั่นเด้อสวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งยายเล่าขัวเขาตอกแตกครับยายเล่าว่าเฮ็ดเขาขัวเขาก็แตกนี่เฮ็ดอันเฮ็ดไว้ถ้าขายบุญข้าวสากครับ ผมเราเฮ็ดไว้หลายหลายครับ ผมเพิ่นว่าเฮ็ดไว้ก่อนว่าซั่นว่า
หาผู้ใหญ่
มีคนมาถามก็ขายครับ
ไม่ก็ คือผมเว้าแหละครับ
เพราะว่า
อ่าเรียบร้อยครับ
บ้านเพิ่นเพิ่นเปิดกันร้านขายของนำครับ ขายก๋วยเตี๋ยวขายนั่นขายนี่แล้วเลยเฮ็ดไว้ครับยามเวลาว่างครับพี่น้อง
ปีแล้วยายอัน
รับชมวิธี
พาหัวใจ
โอ
การ
้
คั่วข้าวตอกแตกครับผม
เปลี่ยนลิ้นหัวใจมัน
ยายอะ
เออ
อ๋อ
เจ็ดปีแปดปีแล้วเปลี่ยนลิ้นมันอืม
ยาย
ทั้งนี้มันมันหลายโพดติก็เลยได้สองสาม
ละเฮ็ดจั่งซี้ละ ถ่ายถ่ายลงเบิ่งกันติ